สหรัฐยิงวัตถุต้องสงสัยสอยร่วงลงมาจากน่านฟ้าเป็นครั้งที่สี่ นับเป็นปริศนาที่ทั่วโลกยังคงให้ความสนใจ ซึ่งการยิงทำลายวัตถุต้องสงสัยอย่างต่อเนื่อง เกิดขึ้นนับตั้งแต่การยิงทำลายบอลลูนของจีนเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐ บอลลูนมีความสูงประมาณ หกสิบ เมตร มีน้ำหนักบรรทุกเทียบได้กับขนาดเครื่องบินโดยสารในภูมิภาคทำให้เศษซากบอลลูนกระจายเป็นวงกว้างกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตร ทั่วมหาสมุทรแอตแลนติก ก่อนที่กองทัพเรือสหรัฐจะเข้าเก็บกู้ซากบอลลูนได้บริเวณนอกชายฝั่งเมอร์ทันบีช รัฐเซาท์แคโรไลนา เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง ของกองทัพสหรัฐ ยิงวัตถุต้องสงสัยอีกชิ้น เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังตรวจพบเมื่อช่วงค่ำของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ขณะลอยอยู่ที่ความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน เมตร เหนือน่านฟ้าชายฝั่งของรัฐ阿拉สกา จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีการแสดงตัวตนอย่างเป็นทางการ และไม่มีมนุษย์ควบคุม ต่อมาเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง ของกองทัพสหรัฐ เดินหน้ายิงวัตถุต้องสงสัย สอยร่วงเป็นครั้งที่สาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยิงวัตถุปริศนาที่ดินแดนยูคอน ทางตะวันตกสุดของแคนาดา ติดกับรัฐ阿拉สกาของสหรัฐ และเหตุการณ์ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองทัพอากาศสหรัฐ ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ขึ้นยิงขีปนาวุธทำลาย วัตถุต้องสงสัยชิ้นที่สี่ของเดือนนี้ ซึ่งลอยอยู่เหนือทะเลสาบฮูรอน ติดกับชายแดนแคนาดา และมีรายงานว่าเป็นรูปแปดเหลี่ยม และบินที่ระดับความสูง สองหมื่น ฟุต และเป็นวัตถุที่ไม่ระบุตัวตน เป็นอันที่สามที่ถูกยิงลงมาตั้งแต่บอลลูนจีน ล่าสุดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นายจอห์น เคอร์บี้ โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าวัตถุปริศนา สาม ชิ้น ที่ถูกกองทัพสหรัฐยิงตกในรัฐ阿拉สกา รัฐมิชิแกนของสหรัฐ และบริเวณพรมแดนที่ติดกับแคนาดา เป็นวัตถุที่ไม่อันตราย และไม่เป็นภัยใดๆ โดยวัตถุนี้นะคะอาจจะมีจุดประสงค์การใช้งานด้านการค้าและการวิจัยต่างๆ และยังไม่พบหลักฐานใดๆค่ะที่บ่งชี้ว่าวัตถุปริศนาดังกล่าวเกี่ยวข้องกับโครงการสอดแนมของจีนหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก ขณะที่ยังไม่มีการระบุว่าวัตถุนี้เป็นของบริษัทหรือของประเทศใดค่ะ โดยในเวลานี้ด้านของสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม ในส่วนท่าทีของประเทศจีนค่ะ คุณผู้ชม จีนเองก็ออกมาบอกนะคะว่าบอลลูนลูกที่ถูกสหรัฐยิงตก เป็นบอลลูนตรวจสอบสภาพอากาศที่ถูกลมพัดออกนอกเส้นทางเข้ามายังสหรัฐ ไม่ใช่บอลลูนสอดแนมแต่อย่างใด แต่ทั้งนี้ค่ะทางสหรัฐก็เชื่อว่าเป็นบอลลูนสอดแนม ส่วนอีกสามวัตถุปริศนาที่ทางสหรัฐทำลายไปนั้นจีนก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับวัตถุบินทั้งสามค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะจีนก็ยังมีการบอกว่าสหรัฐเองนะคะก็มีบอลลูนที่ลอยเข้ามาในน่านฟ้าของจีนกว่าสิบครั้งตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าต้องจับตามองนะคะถึงแม้ว่าขณะนี้สหรัฐจะออกมายืนยันแล้วว่าสามวัตถุปริศนาที่ถูกยิงตกไม่พบเกี่ยวข้องจีนและสิ่งมีชีวิตนอกโลกแต่ทั้งนี้นะคะสหรัฐและแคนาดาก็ยังไม่พบชิ้นส่วนของวัตถุปริศนาที่ถูกยิงตกด้วยซึ่งก็ต้องรอติดตามนะคะว่าจะค้นพบเบาะแสอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เรื่องนี้ยังคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ